บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ความทุกข์กายทุกข์ใจ เป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ ตั้งแต่ แรกเกิดจนกระทั่ง ถึงวันที่หลับตาลาโลก ทุกชีวิตล้วนต้องพบเจอกับความทุกข์ มีความทุกข์เป็นพื้นฐาน เหมือนกับโลกมีความมืดเป็นพื้นฐาน แต่ที่เรา มองเห็นคนสัตว์สิ่งของ อะไรต่างๆได้ ก็เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงไฟ เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตเป็นทุกข์แล้วนะ เราจะได้เกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์ทั้งหลาย และ รีบขวนขวาย หาทางหลุดพ้น จากทุกข์ แสวงหาความสุขที่แท้จริง การปฏิบัติธรรมน่ะเป็นวิธีที่ดีที่สุด สำหรับชีวิตของผู้ที่ ปรารถนาความหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวง ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ ในสรพังคชาดกว่า บุคคล อดทนต่อถ้อยคำของผู้ที่สูงกว่าได้ เพราะความกลัว อดทนต่อถ้อยคำ ของผู้เสมอกันได้ เพราะเหตุแห่งความแข่งดี ส่วนผู้ใด ในโลกนี้ อดทนต่อถ้อยคำของผู้ที่ต่ำกว่าได้ สัตบุรุษทั้งหลายกล่าวว่า ความอดทนนั้นสูงสุด ความอดทนมาจากภาษาบาลีว่าขันติ หมายถึงการรักษาปกติ ภาวะของตนเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่ง ด้วยสิ่งอันไม่พึงปรารถนา ก็มีความมั่นคง หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน โดยเฉพาะการเดินทางไกลไปสู่อายตนะนิพพาน ต้องอาศัยขันติธรรมเป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง ต้องอดทนต่อถ้อยคำของผู้ ที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ซึ่งมียศตำแหน่งสูงกว่าเรา เสมอกับเรา และต่ำกว่าเราก็มี อุปสรรคที่เราจะต้องพบเจอ ในเส้นทางการสร้างบารมีนั้นมีมากมาย เหมือนการล่องเรือไปในมหาสมุทรที่เวิ้งว้าง เมื่อยังมองไม่เห็นฝั่ง ก็ต้องประสบกับมรสุมรอบด้าน ที่พร้อมจะพัดผ่านเข้ามาสู่นาวาชีวิต จำเป็นจะต้องอาศัยความอดทน และกำลังใจที่สูงส่ง ถึงจะสามารถ ฝ่าฟันข้ามอุปสรรคไปสู่ฝั่งได้ โลกใบนี้ แม้บางครั้งดินอากาศฟ้าจะไม่เป็นใจ บางครั้งก็หนาวร้อนเกินไปบ้าง แต่ก็ให้รับรู้ รับทราบเอาไว้ว่าที่นี่แหละ เป็นศูนย์กลางในการสั่งสม บุญบารมีได้ดีที่สุด ดังนั้น อย่าความหนาวร้อนนำมาเป็นข้อแม้ ข้ออ้าง ในการสั่งสมบุญกุศล ให้กับตัวเองนะจ๊ะ หลวงพ่อมีตัวอย่างเกี่ยวกับพระมหาเถระ ที่ท่านอดทนต่อสภาวะ ดินอากาศฟ้า มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน ซึ่งเป็นต้นแบบ ที่น่าเอาอย่างทีเดียว เพราะว่าท่านตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม แม้แดดจะร้อนเพียงไรก็ไม่ได้ใส่ใจ มุ่งมั่น ทำใจให้หยุดนิ่ง อยู่ในกลางของกลางเรื่อยไป พระเถระ ผู้ทรงคุณธรรมรูปนี้ก็ชื่อว่า พระโรมสนาคเถระ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และท่านก็รักในการบำเพ็ญภาวนามาก มีอยู่วันหนึ่ง ท่านทำสมาธิอยู่กลางแจ้ง แดดปิ้งเปรี้ยง เหงื่อไหลท่วมตัว พระลูกศิษย์ก็มานิมนต์ให้ท่าน เข้าไปนั่งในร่ม ซึ่งอากาศเย็นสบาย แต่ท่านบอกลูกศิษย์ด้วยถ้อยคำที่น่าทึ่งว่า ก็เพราะกลัวต่อความร้อนนั่นแหละ จึงไม่ลุกไปนั่งในที่ร่ม เนื่องจากท่านเคยตกนรก ได้รับความเร่าร้อนมาหลายภพหลายชาติ ท่านรู้ซึ้งถึงความร้อน ในอเวจีมหานรก ไม่อยากกลับไปทนทุกข์ทรมานอย่างนั้นอีก ส่วนอากาศร้อนรอบกายนี้ ร้อนไม่ถึงเศษเสี้ยวของความร้อนในมหานรก ว่าแล้วท่านก็ทำใจหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งเรื่อยไป จนในที่สุด ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ กลางแจ้งนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างของความอดทน ต่อดินอากาศฟ้านะจ๊ะ ถ้าใจเราเยือกเย็นเสียแล้ว อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นปัญหา ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า ในเวลาเกิดความลำบาก บุคคลใดเนี่ย อดทนความลำบากได้ บุคคลนั้น ย่อมไม่เป็นไปตามความลำบาก บุคคลนั้นเป็นนักปราชญ์ ย่อมบรรลุสุข ปราศจากเครื่องประกอบ อันเป็นที่สุดแห่งความลำบากได้ โดยเฉพาะการที่พวกเรานำมาสร้างบารมีกัน เป็นหมู่คณะใหญ่ จำเป็นต้องอดทน ต่อการกระทบกระทั่งให้มาก ต้องรักษาภาวะปกติ ของตัวเอาไว้ให้ดี อย่าให้ใจขุ่นมัว มีเทวดำรัสของท้าวสักกะ ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดโกรธตอบผู้ที่โกรธก่อนแล้ว ผู้นั้นกลับเป็นคนเลวกว่าผู้ที่โกรธก่อน ผู้ที่ไม่โกรธต่อบุคคลผู้กำลังโกรธอยู่ ย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้ชนะสงครามอันชนะได้ยากยิ่ง เพราะความโกรธ สามารถเผาผลาญใจตัวเองให้รุ่มร้อน เผาผลาญคุณธรรมในตัว ที่เคยสั่งสมมามากมาย ให้พังพินาศไปได้ ให้ดูตัวอย่างพระบรมศาสดาของเรา ที่ทรงอดทนต่อถ้อยคำหยาบคาย ของผู้ที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เรื่องก็มีอยู่ว่า นางมาคันธิยา มีจิตอาฆาตต่อพระพุทธองค์ ที่ไม่ยอมรับนางเป็นภรรยา และยังกล่าวถึงโทษในสังขารของนางว่า เป็นของไม่งาม เต็มไปด้วยมูดคูด และกะลีสะ เมื่อนางได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทน จึงหาทางแก้แค้น ด้วยการจ้างคนไปตามด่าว่าพระพุทธองค์ พวกมิจฉาทิฏฐิ ผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้ติดตามพระบรมศาสดา ผู้กำลังเสด็จเข้าไปภายในพระนคร แล้วชี้หน้าด่าบริพาท ด้วยถ้อยคำหยาบคาย สมัยก่อนเขามีคำด่าอยู่10 อย่างคือ ด่าว่า เจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นคนพาล เจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นอูฐ เจ้าเป็นโค เจ้าเป็นลา เจ้าเป็นสัตว์นรก เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน สุคติไม่มีสำหรับเจ้า ทุคติเท่านั้นเป็นที่ไปของเจ้า พระอานนท์สดับคำนั้นแล้ว ได้กราบทูลพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวนครพากันด่า พากันบริภาพพระองค์ พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ เราทั้งหลายไปจากพระนครนี้เถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสถามว่าจะไปไหนล่ะอานนท์ ไปนครอื่นพระเจ้าข้า หากมนุษย์ในเมืองอื่น พากันด่าบริพาท แล้วเราจะไปที่ไหนต่ออานนท์ ไปเมืองอื่นต่อพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงห้ามว่า อานนท์ การทำอย่างนั้นน่ะไม่ควร อธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใด ก็ควรดับอธิกรณ์ในที่นั้น เมื่ออธิกรณ์สงบ จึงสมควรไปเมืองอื่น ดูก่อนอานนท์ เราตถาคต เป็นเช่นกับช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศร ที่แล่นมาจากทิศทั้งสี่ เป็นภาระของช้าง ที่เข้าสู่สงคราม ฉันใด ชื่อว่าการอดทน ต่อถ้อยคำที่ชนผู้ทุศีลกล่าวแล้ว เป็นภาระของเรา นี่ก็เป็นตัวอย่างที่พระบรมศาสดาของเรา ทรงประสบด้วยพระองค์เองนะจ๊ะ เพียง7 วันเท่านั้น ผู้ที่มาตามด่าว่า ปริภาพพระองค์ก็เลิกหมด แล้วก็เปลี่ยนมาฟังธรรม จนสำเร็จเป็นพระโสดาบันกันมากมาย นี่ก็เพราะอาศัยความอดทนและมหากรุณา อันหาประมาณมิได้ของพระพุทธองค์ ทำให้พุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองมาได้จนถึงทุกวันนี้ โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ให้ทำตา เหมือนตาไม้ไผ่ ให้ทำใจ เหมือนแผ่นดิน ได้ยินเรื่องราวอะไร ก็ให้ทำหูเหมือนหูกระทะ ทำตัวเองก็ให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า ตาไม้ไผ่นะไม่มีความรู้สึกอะไร ใครเดินผ่านไปผ่านมามันก็เฉย เห็นสักแต่ว่าเห็น ไม่ยินดียินร้ายอะไร แล้วก็ทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ไม่ว่าจะโดนเหยียบโดนย่ำสักกี่เท้าก็ตาม แผ่นดินก็ไม่ได้ไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย ยังคงสงบนิ่งเฉย ดังนั้น เราต้องรักษาใจให้เป็นกลางกลาง อย่าได้ไปยินดียินร้ายอะไร ท่านสอนให้ทำหูเหมือนหูกระทะ ประโยชน์ของหูกระทะก็คือ เอาไว้แขวน หรือเอาไว้หิ้ว บางเรื่องเราเอาหูของเราไปฟัง พอฟังเสร็จก็ไม่สบายใจ เรื่องไหนที่ไม่ควรฟังก็อย่าไปฟังนะลูกนะ ให้เอาอย่างหูกระทะนั่นแหละ ตัวของเราท่านสอนให้อดทน เหมือนผ้าเช็ดเท้า ไม่ว่าจะสกปรกเลอะเทอะขนาดไหน ผ้าเช็ดเท้าก็ไม่เคยบ่นเลย ทำหน้าที่ ชำระความสะอาด ให้กับทุกผู้คนด้วยความอดทน วิธีที่จะฝึกความอดทนให้ยิ่งขึ้นไป ที่เยี่ยมที่สุดก็คือ การฝึกสมาธิให้มากๆ เพราะขันติคือความอดทน เป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง เมื่อมีความอดทน สมาธิก็จะเกิด ขันติจะหนักแน่นได้ ต้องมีสมาธิรองรับ สมาธิจะก้าวหน้าได้ก็ต้องมีขันติธรรม อย่างสม่ำเสมอ อุปมาถ้ามือซ้ายเหมือนขันติ สมาธิก็เหมือนมือขวา ถ้าเราจะล้างมือ ล้างข้างเดียวก็ไม่สะอาด ต้องช่วยกันทั้งสองมือ การชำระใจสะอาดก็ต้องอาศัยคุณธรรมทั้งสองอย่าง อย่างนี้ด้วยกัน และต้องอดทนต่อกิเลส เย้ายวนใจ ที่ทำให้หลงไปเกาะติด อยู่ในบ่วงแห่งมาร คือเบญจกามคุณห้า ที่ทำให้ใจของเราเหินห่าง จากทางของพระนิพพาน ดังนั้น ให้ลูกทุกๆคน หมั่นสวดมนต์ภาวนา ชำระใจให้สะอาด บริสุทธิ์อยู่เสมอ กิเลสอาสวะก็จะได้ไม่มา มีอิทธิพลเหนือชีวิต จิตใจของเรา เราจะเป็นผู้ชนะตลอดไปทุกภพทุกชาติ เพราะดำรงตนอยู่ บนความไม่ประมาทนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ